สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไฟ on air ผมเปิดนั่นหมายถึงเราพร้อมแล้วที่จะต้อนรับเข้าสู่ครูที่ปรึกษาในห้องที่ปรึกษาในยุค New Normal ของ Jack Rider และก็พร้อมแล้วครับกับวันนี้ที่เรามีคุณแม่ขอปรึกษา วันนี้เป็นเคสที่ไม่ใช่แม่แท้ๆครับนะว่าแต่ก็เลี้ยงลูกวัยสี่ขวบเหมือนลูกจริงๆรักเขาจริงๆและคนรอบข้างเองก็รักเขาจริงๆนะครับแต่ว่ามีปัญหาทั้งเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของการสื่อสารข้อมูลบางอย่างที่ยังยังมีความเป็นห่วงอยู่วันนี้ครับต้องขอต้อนรับนะฮะมีหนึ่งนะฮะคุณสุรภาไวยกันครับสวัสดีครับนะฮะต้อนรับมีหนึ่งสู่ห้องที่ปรึกษาของเรานะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ใช่หมีแท้ๆ
ใช่ค่ะ
แต่เขาก็เรียกแม่จริงๆของเขาว่าแม่
ใช่ค่ะ
และเขารู้จักไหมฮะว่า
รู้จัก
วันนี้จะได้ปรึกษานะครับกับกระบวนกรและก็นักเยียวยาความสัมพันธ์คนเก่งของผมครับต้อนรับนะฮะครูณาอังคณามาศรังสรรค์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบนาทีในการปรึกษาถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะ ก็จะปรึกษาครูนานะคะ ก็คือตอนนี้น้องกำลังจะขึ้นอนุบาลสามอะค่ะ
อ่า
อ่า ปัญหาก็คือว่าส่วนใหญ่น้องอะช่วงนี้จะเริ่มติดมือถือ แล้วก็ไม่ค่อยนิ่งค่ะ เวลาทำการบ้าน ถ้าเกิดว่า อ่า กรณีที่ไม่นิ่งก็จะง่วงไปเลย ก็เลยอยากจะถามคุณนะว่าเราจะมีวิธี <laughs> เราจะมีวิธีการยังไงที่แบบจะทำให้เขาสนุกกับการทำการบ้านได้บ้างไหมคะ
คือ อยากให้เขาสนุกกับการทำการบ้าน
ใช่ค่ะ
โอ้โหครูนาครับคำถามนี้
คำถามนี้ดีนะคะอยากจะฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนเลยค่ะว่าถ้าอยากทำให้เด็กรักการเรียน
ครับ อืม
แล้วก็ทำการบ้านสนุก คนที่สอนเนี่ยต้องสนุกก่อนเลยค่ะ
อืม
อืม
มีหนึ่งเคยสอนลูกแล้วก็แบบใช้ความสนุกไหมคะ ถ้าเกิดเราทำให้เขาเห็นว่าวิชาการหรือสิ่งที่เรียนเนี่ยมันสนุก เขาก็จะเริ่มสนใจแล้วก็มีความสุขนะคะ อย่างเช่นเวลาที่จะสอนเลขเนี่ย ครูก็มักที่จะชอบให้ลูกจินตนาการแล้วก็แต่งนิทานแล้วก็ทำให้เขาลองเอ่อเอาคณิตศาสตร์มาอยู่ในนิทานเหล่านั้นนะคะ เขาก็จะชอบแล้วก็เขาก็จะบอกแม่เอาใหม่สิแม่เอาใหม่สิอีกข้ออีกข้อ
อืม
นั่นคือการที่เราทำให้เขาเนี่ยมีความสุขกับการที่จะคิดมันไม่ใช่ปล่อยให้เขาอยู่คือเด็กเนี่ยบางทีเขายังไม่มีประสบการณ์ไม่มีวิธีการคิดแล้วเราจะบอกให้เขาสนุกสนุกด้วยตัวเองเลยลูกมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะเรา
ครับ
อืม
จำเป็นต้องพาเขาสนุกหรือถ้าสมมติว่าเด็กบางคนจะต้องท่องศัพท์หรือทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถช่วยเขาได้ ยิ่งทำให้เขามีจินตนาการเยอะๆ เขายิ่งสนุก
อืม
อย่างเช่นจำคำศัพท์ วันนี้คุณอาก็ลองยกตัวอย่างว่า อย่างเช่นคำว่า duck ที่แปลว่าเป็ด
อืม
บางทีเราก็ต้องคิดว่าทำไงนะให้ลูกจำได้ว่า duck แปลว่าเป็ด เราก็แบบให้เขาลองคิด duck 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 จนกระทั่งไปเจอคำว่าดัก แล้วก็ให้เขาคิดว่า duck คือดัก แล้วดักเป็ดอยู่ เราไปดักเป็ดกัน duck คือเป็ดอะไรอย่างเงี้ย พอทำแบบนี้เด็กก็จะแบบเริ่มฝึกจินตนาการ แล้วเขาก็จะพบว่ามันสนุก หรือทำอะไรที่มันติงตองบ้าๆบอๆ จำคำศัพท์อย่างเงี้ย ถ้าอยากให้ลูกมีความสุขกับการเรียน คนที่สอนเนี่ยต้องสนุกและมีความสุขก่อน โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ขออนุญาตไปที่มีหนึ่งครับคำถามผมกลับก็คือว่า
อืม
มีหนึ่งเล่าบรรยากาศสิครับว่าตอนมีหนึ่งให้เขาทำการบ้านเป็นยังไงฮะ
เอ่ออาจจะต้องปรับอะค่ะเพราะว่าจะค่อนข้าง
เครียด
เครียดใช่ค่ะเข้มงวดไปเลย
อืม
อืม
อ่า
เพราะว่าต้องทำนะอยู่ที่หน้าจอการบ้านนี่เลยนะ
ใช่ทำไมน้องไม่โฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
อ่าอ่า
<chuckles> อืม
วันนี้เห็นภาพนะมีหนึ่ง
<chuckles>
อืมอ่ะมันอาจจะ
คือถ้าทำแบบนั้นก็จะทำให้ลูกรู้สึกว่าการเรียนคือความเครียด
มัน อ่า
และพอเมื่อเขาต้องเครียดเขาก็จะหนีค่ะ เขาก็จะหนีโดยการที่พยายามจะเล่นหรือไม่ก็หลับไปเลย
อือฮึ
อืม
อันนั้นคือการปิดสวิตช์ค่ะ
อือฮึ
คุณอาครับอีกเรื่องหนึ่งผมผมขอแทรกนิดนึงบางทีโจทย์มันมาเนี่ยบางทีมันไม่ได้คือน้องอาจจะยังไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้นเราสามารถแปลงโจทย์เป็นอย่างอื่นที่มันอยู่ใกล้ตัวเราที่เขาสัมผัสอยู่บ่อยๆเขาจะสนุกขึ้นไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ดูว่าวันนี้น้องต้องทำการบ้านในโทนแบบไหน แล้วในในตัวหนังสือมันไม่สนุก คุณแม่ก็ต้องเอาเรื่องนั้นนะมาเป็นเรื่องเล่าเป็นจินตนาการแล้วก็ปรับ แล้วพอเขาสนุก เขาจะคิดได้ดีมาก
อืม
แล้ว เขาก็จะทำมันได้เยอะขึ้นนะคะ
อืมสัญญาณว่าเขาสนุกแล้วคือเหมือนที่คุณอาบอกใช่ไหมครับเอาอีกเอาอีก
อ่าใช่แม่เอาเรื่องนี้อีกเอานี่อีกเอานี้
อืม
เราไม่ต้องให้เขาคือถ้าเขายังเล็กอยู่เนี่ยเราไม่ต้องให้เขาจะต้องแบบอยู่กับการบ้านน่ะ
อือฮึ
อืม
แต่เราดูว่าเขาจะต้องเรียนกับอะไรแล้วเราก็เอาเรื่องนั้นน่ะมาดัดแปลงได้ค่ะ
อืม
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 เป็นไงครับมีหนึ่ง
ก็อาจจะต้องลองปรับเปลี่ยนวิธีการดู <chuckles> ค่ะ
ลองดู ลองดูลองดูนะฮะอ่ะคำถามนี้เคลียร์ไหมฮะ
ค่ะ เคลียร์ค่ะ
เคลียร์เลยถ้าอย่างนั้นครับไปต่อที่คำถามถัดไปปรึกษาต่อได้ครับ
น้องมีโอกาสเรียนออนไลน์อะค่ะช่วงที่มีสถานการณ์โควิดอะค่ะ
อือฮึ
ตอนนี้กำลังจะขึ้นอนุบาลสาม
ครับ
ก็เลยกังวลว่าก่อนที่จะขึ้นปหนึ่งอะค่ะเราควรจะส่งเสริมเขาไปในทิศทางไหนดีคะเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าปหนึ่งเพราะว่ากลัวช่วงเวลาที่เรียนนะคะมันไม่ไม่เพียงพอหมายถึงว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาได้ความรู้เพียงพอที่จะขึ้นปหนึ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
จากการเรียนออนไลน์
ใช่
ไม่รู้ประสิทธิภาพการสอนออนไลน์ทำให้เราพร้อมที่เข้าป หนึ่ง หรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะเรารู้สึกว่าวัยปฐมวัยไงคะก็เลย
ถูกต้องไหมฮะพี่หนึ่ง เพราะว่าอย่างน้อยเขาใช้เวลาครึ่งหนึ่งกับการหลับไปแล้ว
<chuckles> อาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
แล้วก็เอ๊ะเราจะเข้าปหนึ่งเนี่ยมันมีความรู้พอหรือยังนะ
อืม ค่ะใช่
กลัวว่าเขาเข้าไปเอ๊ะมันเรียนตามไม่ทันเขาจะไม่ชอบอีก
อ่าใช่ค่ะกลัวเรียนตามไม่ทัน
โอ้ มีความกังวลแบบนี้ครับเป็นหลายครอบครัวครับครูนาครับ
ค่ะ ก็นึกถึงตัวเองเวลาที่เราสอนในเรื่องของ twelve senses หรือว่า สิบสอง sense ที่จะพัฒนาในตัวเด็กเนี่ย สิ่งที่เป็นแกนขององค์ความรู้อันเนี้ยนะคะ ก็คือเราจะไม่ได้เลี้ยงลูกเพื่อที่จะเน้นเขาว่าเขาจะสอบเข้าปหนึ่ง แต่เราควรจะเลี้ยงลูกโดยที่มองไปไกลๆจนถึงตอนที่เขาอายุ
อืม
ยี่สิบเอ็ด ที่เขาจะเป็นผู้ใหญ่ ว่าเราจะต้องการพัฒนาอะไรไปสู่จุดนั้น ถ้าเราเอาวัยของเด็กเนี่ยต้องบอกเลยว่าวัยที่เป็นปฐมวัยเนี่ยเขาไม่ได้เหมาะกับการที่จะมาวิชาการเพื่อที่จะเข้าปหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเด็กไม่ได้มีความพร้อม เด็กในวัยเนี้ยควรจะได้รับการเล่น เพราะว่าการเล่นของเขาเนี่ยมันบ่มเพาะสมองบางอย่างที่ทำให้เรียนได้เก่งในตอนโตนะคะ แต่ถ้าเราเอาสมองของเขาที่ยังไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเยอะมาก มายัดวิชาการใส่พอถึงตอนหนึ่งเขาจะล้าและเบื่อและทำให้เขาเกลียดการเรียนรู้ ฉะนั้นในตอนนี้อย่างที่บอกค่ะว่า เอ่อ ถ้ามีหนึ่งนะคะ พยายามที่จะชวนลูกเล่นหรือทำให้เขารู้สึกว่ามีความสุข กับการเรียนเนี่ย เขาอาจจะยังเขียนหนังสือไม่เก่ง แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารักการเรียนรู้
อืม
มันไปตามกันทันในตอนหลังค่ะ แต่อย่าทำให้เขาเกลียดการเรียนรู้ ถ้าเขาเกลียดการเรียนรู้วันหนึ่ง พอเขาไม่เอาแล้ว เขาเบื่อแล้ว เขาไม่ชอบแล้ว เราก็จะทำให้เขารู้สึกดีได้ยากนะคะ
ไปแก้ตอนยี่สิบนี่ยากนะฮะ
มากมากถึงตอนนั้นบอกว่าไม่เรียนไม่อยากเรียนไม่อยากเป็นอะไรทั้งนั้นไม่อยากทำงาน อยากอย่างนั้นนะหนักเลยค่ะ
อืม
สู้เรายังไม่ต้องโฟกัสเรื่องของการเข้าในวิชาการนะคะ
อืม
ลองหาโรงเรียนที่เข้าใจลูกเรา แล้วก็ค่อยๆพัฒนาการที่ให้เขาได้เติบโตจากข้างในของเขา อันนั้นจะสำคัญกว่าค่ะ
คุณแม่ครับแล้วเขาไม่ชอบเรียนเนี่ยคุณแม่เคยสังเกตไหมครับว่าเขาชอบทำอะไรเขาไม่ชอบการบ้านของเขาเนี่ยแล้วเขาแสดงให้เห็นอย่างอื่นไหมครับว่ามุมอื่นๆที่ไม่ใช่การบ้านเนี่ยเขาชอบทำอะไร
อืม อือฮะ เป็นกิจกรรมค่ะเตะฟุตบอลเอ่อปั้นดินน้ำมันวาด
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
รูป
โอ้โหโอ้โห
เอ่อชอบไปเที่ยวที่เป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ชอบดูต้นไม้ชอบดูสัตว์ต่างๆนานา
ใช่เลี้ยงปลาเขาจะมีกิจกรรมของเขาอะค่ะ
อ่า
ใช่ คือถ้าเกิดเขาอยู่ในวัยแค่นี้และกิจกรรมที่คุณแม่พูดมาเนี่ยเยอะพอสำหรับตัวเขาเลยนะคะ
อ๋อ
คุณแม่พยายามทำให้เขาได้ทำกิจกรรมเหล่านี้อย่างมีความสุข
อืม
เมื่อกี้ เอ่อ คุณอาพูดถึงเรื่องของ twelve senses เนาะ อย่างเด็กที่ชอบปั้นเนี่ย ลูกคุณอาก็ชอบปั้น เวลาปั้นเนี่ย
อืม
เด็กจะมีสมองส่วนเนี้ยที่เขาจะคิดภาพตอนที่ปั้นเสร็จแล้วเนี่ย ซึ่งมันเป็นสมองที่ส่วนที่ทำให้เด็กอ่ะมีความมุ่งมั่นอดทนในตอนโตนะ
อืม
ถ้าเกิดเราเห็นสมองส่วนเนี้ยว่าเขาชอบปั้น นั่นหมายความว่าเขาจะต้องเห็นรูปของการ์ตูนที่เขาปั้นเนี่ยอยู่ปลายทางแล้ว แล้วเขาจะทำยังไงถึงจะเหมือนภาพในสมอง ตรงเนี้ยมันเป็นการบ้าน มันเป็นสิ่งที่ชวนเขาทำเพื่อตัวเขาเอง แล้วพอเขาปั้นมาแล้วเขาทำได้สำเร็จเนี่ย มันจะบ่มเพาะสิ่งที่เป็นความเชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งที่รู้สึกว่าเขามี
อืม
เขามีของ เขามีความรู้สึกดีต่อตัวเอง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรสร้างในช่วงปฐมวัยมากกว่าค่ะ
อืม
อืม
นะฮะในช่วงอายุนี้ควรมีสิ่งนี้เลย
ใช่
อือฮึ
นะฮะแล้วก็เป็น
ค่ะ
ค่ะ
โชคดีด้วยที่มีเล่ามาเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหมันเป็น activity ที่แบบดีทุกหมด
ใช่ทำอะไร
ทำ
เลยอ่ะ
ได้เยอะมากเลยนะคะ
อ๋อ
ทำค่ะชอบทำกิจกรรม
อ่
ไม่ไม่ชอบ
ค่ะ
า
เรียน
<laughs> ส่งได้ถามย้อนกลับไปว่าที่บ้านเป็นเหมือนกันไหมครับตัวมีเองเอ่อคุณปู่คุณย่าเองเป็นคนชอบสรรหาทำนู่นนี่นั่นโน่นเป็นเหมือนกันไหมครับ
อ่ะใช่ค่ะคุณปู่จะชอบกิจกรรม
เนี่ยผมว่ามันส่งต่อถึงกันได้แบบ ได้แบบง่ายๆเลยนะคุณอาครับ
อืม
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นอันนี้คุณอาบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีควรยิ่งต้องรักษาและส่งเสริมไว้
ใช่ค่ะ ถ้าเรารู้ว่า
อืม
อืม
เขาชอบอะไรเนี่ย ต้องรักษาและส่งเสริมมากๆเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ยัดเยียด
อืม
<laughs> นะมีหนึ่งโอเคนะ
<laughs> ค่ะโอ
ค่ะ
อ่าคำถามนี้เคลียร์
เคค่ะ เคลียร์ค่ะ
อ่าถ้าเคลียร์แล้วนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ครึ่งทางที่เหลือครับมีหนึ่งถ้าพร้อมแล้วปรึกษาต่อได้เลยครับ
อืม เกี่ยวกับเรื่องของการที่เขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แท้ๆเขาอะนะคะเพราะฉะนั้นตัวเองก็เลยเป็นกังวลว่าวันหนึ่งถ้าเขาถามว่าทำไมเขาถึงไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ทำไมถึงอยู่กับปู่ย่ากับมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราจะมีวิธีการตอบยังไงที่ทำให้เขารู้สึกเซนซิทีฟน้อยที่สุดไหมคะ
วันนี้เขาถามยังครับ
ยังไม่เคยถามค่ะ
ยังไม่มีคำถามนี้แต่เรากังวลว่า
อ่ะต้องมีแน่ๆค่ะ
ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาถามเรื่องนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เราจะมีวิธีการตอบอย่างไร
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่คือนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจมีหนึ่งเนาะ
อืม
คิดว่า
คุณนะครับ
มันจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ของเขาแบบอย่างเดียวนะคะนะคิดว่ามันเป็นทุกเรื่องของชีวิต
ค่ะ
เด็กเนี่ยพ่อแม่หรือผู้ใหญ่มักจะคิดว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเราจะคุยยังไงกับเขาดี เรากลัวว่าวันหนึ่งข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราไม่รู้เลยว่าการคุยความจริงคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาไปแอบรู้มาหรือเข้าใจเองแล้วก็คิดไปเองเนี่ย มันจะน่ากลัวมากกว่าสิ่งที่เขาประสบอีกด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นในวันนี้มีหนึ่งสามารถคุยถึงพ่อแม่คุยถึงความเอ่อจำเป็นบางอย่าง
อืม
โดยคุยกับเขาตรงๆว่าเนี่ยบางทีแม่เขาก็มาไม่ได้
อืม
เพราะว่าเขาต้องทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ คือสิ่งเหล่านี้การที่เราให้เด็กรู้ตั้งแต่ต้นและคุยกันว่ามันเป็นเรื่องปกติ เขาก็จะรู้สึกว่ามันเป็นปกติของชีวิตนะคะ
อืม
เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเช่น เอ่อ บางครอบครัวเนี่ยมีลูกที่ออกมาแล้วแบบอย่างเช่นพิการ แล้วเราก็กลัวลูกจะรู้สึกแย่กับตัวเอง แต่ในบางครอบครัวกลับกลายเป็นคุยเรื่องนั้นกับลูกว่า
อืม
มันเป็นเรื่องปกติลูกคนเราไม่มีเหมือนกัน สิ่งที่ลูกไม่มีในตอนเนี้ยมันก็อาจจะเหมือนบางคนเหมือนป๊าป๊าที่ไม่มีผม หรืออะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่คุยความจริงเหล่านี้แล้วทำให้เด็กเขารู้สึกโอเค เขารู้สึกว่าคนเรามันมันมีความจำเป็นไม่เหมือนกัน และเขาสามารถรู้สึกดีกับคุณพ่อคุณแม่ได้ โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วย แต่อยู่กับมีหนึ่งก็มีความสุขใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม ค่ะ
มีหนึ่งรู้สึกไงฮะ
ค่ะ
คุยกับเขาด้วยความจริงเลยค่ะ
อืม
ว่าคุณพ่อคุณแม่ติดขัดอะไร แล้วก็ลองเอาเรื่องของคนอื่นด้วยนะคะ ที่เขาติดขัดอะไร แล้วก็ทำให้เด็กเขาเห็น
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้เราคุยกับเด็กได้ โดยเปลี่ยนชุดภาษาให้มันกลายเป็นสิ่งที่เขานึกภาพได้ชัดได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มีอะไรที่ยึดเป็นแกนไหมครับคุณนะคือหมายว่าเอ่อใน คือเราจะคุยกับเขาเป็นเรื่องปกตินั่นหมายถึงมันคุยมากกว่าหนึ่งครั้งคุยเรื่อยๆครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าวิธีการหรือว่าแกนคิดว่าเราจะต้องสื่อสารไปในแนวไหนมันคือยังไงคุณนะครับ
ในการสื่อสารเวลาที่เราคุยถึงคุณพ่อคุณแม่เขาเราควรที่จะคุยในแง่บวก เราควรที่จะคุยเพื่อความเป็นจริงของชีวิต
อืม
และเนี่ยคือแกนสื่อสารทุกอย่างทุกเรื่องเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าอย่างแม้กระทั่งตอนที่ลูกของพี่วัยเล็กๆเนี่ย คนก็บอกว่าจะไปคุยเรื่องเป็นหนี้เป็นสินกับลูกทำไม เราคุยค่ะ เพราะว่าความจริงความจริงที่เราแบ่งปันกับลูกเนี่ยทำให้ลูกรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา แต่เราไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้มาเรียกร้องว่าเฮ้ยต้องเห็นใจฉัน ฉันเป็นหนี้นะ ต้องอย่างนั้นไม่ค่ะ เราคุยว่าเออแม่ยังเป็นหนี้อยู่นะ เราใช้เงินเยอะไม่ได้ แต่ว่าอันนี้คือส่วนของลูกที่ลูกใช้ได้นะ หรืออย่างคุณพ่อคุณแม่เขามีความจำเป็นในเรื่องอาชีพของเขา เขาไม่สามารถอยู่กับหนูได้ แต่ว่าท้ายที่สุดเขาก็จะพยายามมาหาหนูนะ เวลาที่เราทำความรู้สึกให้มันเป็นปกติแบบนี้
อืม
ก็จะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้สึกสบายใจเวลามาหาเขานะคะ
อืม
อืม คุณอาที่คุณอาพูดอันนี้ดีมากเลยครับผมจับประเด็นได้ตรงที่ว่าเหมือนที่บอกครับเวลาสื่อสารเนี่ยให้มันเป็นเป็นแนวบวกและสำคัญที่สุดคืออย่าโยนเป็นภาระเขาอย่าไปพอพูดปัญหาเสร็จปั๊บจะต้องบางคนพูดว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นแกต้องตั้งใจเรียนนะ
ค่ะ อ่า อย่างเงี้ยไม่ได้อืม
แกต้อง อย่างนี้ไม่ได้เลยถูกต้องไหมคุณอาแต่แชร์ปัญหาได้เลย
ค่ะ เด็กเนี่ยเก่งมากเลยนะคะ ถ้าเราคุยกับเขาในเชิงบวกแล้วเขายอมรับได้เนี่ย เขาจะไม่มีปม แล้วเขาจะไม่มาตั้งคำถามทีหลังค่ะ
อืม
อืม
แต่ถ้าเราไปให้เขารู้เองแล้วก็คิดเอง ตรงนี้แหละค่ะ หนักกว่า
อืม
คุณแม่ลองจินตนาการถึงตอนที่น้ำจะท่วม ท่วมไม่ท่วม ท่วมไม่ท่วม
ค่ะ
ตอนไหนที่เครียดกว่ากัน
<laughs> เออตอนยังไม่ท่วมเนี่ย
ตอนยังไม่ท่วมเนี่ยจินตนาการเยอะมาก แบกเยอะมาก พอท่วมปุ๊บ
อืม
อ๋อ แค่นี้เหรอ อ๋อ ลุยได้ ความจริงคือสิ่งที่เราควรที่จะให้เด็กเผชิญหน้าด้วยความรู้สึกที่เป็นบวกและยอมรับมันค่ะ
อืม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
แล้วมีไม่ต้องกังวลเลยว่าไปถึงปลายทางเดี๋ยวก็จะเป็นปมหรือเปล่าเขาจะมาก้าวร้าวหรือเปล่าเขาจะไม่รักเราหรือเปล่าต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับพี่หนึ่งครับ
อืม อืม จริงๆก็คอย คอยบอกเขาเวลาเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีโทรมาหรือว่าไม่ค่อยมาหาอะไรอย่างเงี้ยบอกเขาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะว่าพ่อแม่ทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยกำลังเก็บเงินอยู่
คุณแม่ก็ใช้โอกาสนี้เลยค่ะ อ๋อ คิดถึงแม่เหรอ มา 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 มีหนึ่งโทรให้ อยากคุยป่ะ เพื่อให้เขารู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ยังคงกลมกลืนอยู่กับเขาอะค่ะ
อา อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมถือว่าเคลียร์นะฮะยังมีคำถามถัดไปไหมครับ
มีคำถามอีกหนึ่งคำถามค่ะ
มีหนึ่งยังมีเวลาตั้งสี่นาทีครึ่งครับนะฮะมีหนึ่งพร้อมแล้วปรึกษาต่อได้ครับ
<chuckles> ค่ะ ข้อสุดท้ายจะเป็นในส่วนของเวลาที่น้องอยู่บ้านน่ะค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าเราอยู่กันมีคุณปู่คุณย่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะมีคนคอยช่วยเหลือเขาตลอดก็คือตามใจอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย
ครับภาษาวัยรุ่นภาษาวัยรุ่นเรียกเรียก spoil ว่าโดน spoil ว่า
อาประมาณนั้นค่ะก็เลยกลัวว่าเขาจะเหมือนกับติดสบายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเราน่าจะมีวิธีการฝึกเขายังไงหรือว่าคุยกับที่บ้านยังไงให้เข้าใจว่าเออถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบนี้ต่อเนี่ยมันจะเป็นปัญหาในอนาคตนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
<laughs> อ่า อ่านะฮะปัญหาแบบนี้ครับครูนายังไงดีฮะ
คือต้องบอกเลยนะคะว่าทุกๆครอบครัวค่ะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ย
อืม
พอถึงตอนที่เขาเลี้ยงลูกนะคะ และเขามีความรู้สึกทุกข์ยังไงกับลูก พอถึงตอนที่เขาเลี้ยงหลานเนี่ย เขาก็จะพยายามที่จะไม่สร้างความทุกข์แบบนั้น เพราะว่าเขาไม่ได้มีงานที่จะต้องทำ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นในตัวเขามันก็เหมือนกับเขากำลังสปอยหลานของเรา
อืม
แต่ว่าเป็นกันทุกครอบครัวเลยค่ะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นวิถีของคนอายุวัยเขามั้งคะที่อยากจะได้ความสุขจากเด็กๆ ดังนั้นสิ่งที่เราควรที่จะเทคก็คือเหมือนกับว่าฉวยโอกาสเอาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นบวก
อือฮึ
เหมือนนาทำกับลูกก็คือ เราก็จะบอกกับลูกว่าเนี่ยนายโชคดีมากเลยนะ ที่คุณย่ารักมาก โอ้โห มีขนมให้กินเลย ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความรักแล้วก็มีความสุขกับคุณตาคุณยาย และพอทำแบบเนี้ยเราก็จะทำให้คุณตาคุณยายรู้สึกมีความสุขนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าตากับยายกำลังสปอยเขากำลังทำให้เขาแบบว่าเสียเด็ก คุณตาคุณยายซึ่งกำลังรักลูกของเรา ก็กลายมาเป็นว่ามันยากเหลือเกิน
อืม
ฉันจะต้องทำยังไงกับความรักเนี่ย
อืม
อืม
ตรงเนี้ยมันทำให้ชีวิตในครอบครัวมันหนักมากขึ้น
อืม
คุณตาคุณยายก็จะสปอยยังไง ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นพื้นที่ความสัมพันธ์ของเขากับลูกแต่สิ่งที่สำคัญคือมีหนึ่งเนี่ยจะสร้างความสัมพันธ์ยังไงกับลูกของเรา
อืม
ที่ทำให้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราคุยกับเขาว่าชีวิตมันจำเป็นต้องเรียนอย่างนี้นะ อันนี้คือความรับผิดชอบที่ต้องเกิดขึ้นนะ และโตขึ้นลูกต้องทำอะไรบ้างนะ ถ้ามีหนึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูก ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะฟัง เขาก็จะเรียนรู้ เขาก็จะรับรู้ได้ว่า อ๋อ คนนี้รักฉัน เขาทำแบบนี้กับฉัน คนนี้รักฉัน เขา สนับสนุนฉัน เขาทำให้ฉันได้เป็นคนที่เก่งขึ้น คนนี้รักฉัน เขาทำยังไง ความรักมีหลากหลายมาก การที่ให้เด็กได้รับรู้ว่ามีใครสองคนที่เขาก็อยู่ในวัยชรา แล้วเขาก็รักเธอ แล้วเธอก็ควรจะรักเขาเนี่ย เป็นสิ่งที่มีความหมายมากกว่าการที่เราไปคิดแบบนั้นกับคุณตาคุณยาย แล้วก็กลัว
อืม
ก็มีหนึ่งก็เอาเวลาในการที่จะอยู่กับความวิตกกังวลหรือความกลัวมาสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับลูก
อืม
เวลาที่ทำแบบนี้ก็จะทำให้ลูกเนี่ยท้ายที่สุดถ้ามีหนึ่งอยากสอนอะไรเขา เขาจะฟังและเขาจะเรียน ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เขาจะไม่รู้สึกว่าคนนี้สปอยหรืออะไร แต่พอเวลาเราทะเลาะกับคุณตาคุณยาย เขาจะสงสัยในความรักค่ะ
อืม
อืม
เคลียร์ไหมครับพี่หนึ่ง
ค่ะ
เคลียร์เลยเหรอ ผมไม่เคลียร์สิคุณอาครับอันนี้แอบถามนิดเดียวครับยังพอมีเวลาเหลือ
ใช่ค่ะ อืม
ลูกวัยสี่ขวบอะครับมันจะมีบางอย่างที่
ค่ะ
เราดูตำรามา
<chuckles>
เราดูตำรามาซึ่งมันผิดกับสิ่งที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทำ
ค่ะ
คือของบางอย่างมันมันเขาเรียกว่า มันเช่นเรื่องการกินอะไรที่เขายังไม่ควรกินแต่คุณตาคุณยายก็
ค่ะ
spoil เพราะเด็กอยากจะกินอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะมีวิธีอย่างไรที่จะทำให้ทุกอย่างมัน
อืม
มันเป็นบวกสำหรับลูกของเรา
คือ อ่า อย่างสมมุติว่าคุณตาคุณยายให้ลูกกินลูกอม ถ้าเวลาที่เรา อ่า ถกเถียงกับคุณตาคุณยาย หรือบ่นคุณตาคุณยาย สิ่งที่ลูกได้รับก็คือ เอ๊ะ ทำไมเรารู้สึกมีความสุข เพราะว่าเขาไม่มีความรู้ไงคะเขาก็จะรู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะ ทำไมสิ่งที่เขาได้เนี่ย มันทำให้เขามีความสุข แล้วก็อร่อยนะ แต่ทำไมแม่ถึงรู้สึกไม่ดีกับคุณตาคุณยาย
อืม อืม
มันกลายเป็นว่าความรักอันนั้นน่ะ มันถูกทำให้สงสัย สู้เรา โอเค อันนี้ลูกไม่เข้าใจเรื่องน้ำอัดลม ลูกไม่เข้าใจเรื่องลูกอม เราอยู่กับลูก พอเรามีความสัมพันธ์ที่ดี บางที เอ่อ ครูนางก็เอาการ์ตูนนะ หรือว่านิทานเนี่ยที่มาคุยกับลูกว่า เออ เวลากินลูกอมเยอะๆนะลูก กินแล้วฟันผุ แล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องแปรงฟันหรืออะไร ทำให้เขาได้ความรู้ที่ดี ยังดีกว่าให้เขาไปสงสัยในความรัก แล้วก็ไม่รู้กับความรู้ที่ดี
อืม
เอาเวลาไปสร้างความรู้ที่ดีค่ะ
แล้วเมื่อเขาเข้าใจเขาจะปฏิเสธเองว่าหลัง
ใช
คุณคุณย่ามาเอาน้ำอัดลมไหมลูกไม่เอาครับอย่างนี้
่ ใช่ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรา เราทะเลาะกันหรือว่าเป็นพลังงานที่เป็นลบ สิ่งที่เกิดขึ้น แจ็คคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเกิดว่าเราบ่นเขาเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็บางทีก็โกรธหรือโมโหหรือลงโทษ ท้ายที่สุดเด็กจะทำไงคะ ก็จะพาเขาไปแอบท
อืม
อืม
ำ เวลาที่เด็กแอบนะคะ น่ากลัวมากเลยค่ะ เพราะคุณแม่จะไม่มีวันเห็นเลยค่ะ
เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นความสุขของเขา
มีหนึ่งจะไม่เห็นในสิ่งที่เขาทำ สู้เขาทำแบบเนี้ย
อือฮึ
แล้วเราสอนให้เขารู้
ครับ
แล้วเขาค่อยๆซามันลง เขาค่อยๆลดมันลง ตรงเนี้ยแหละ วินัยเนี่ยหมายความว่าเขาจะต้องเป็นต่อหน้าและลับหลัง
อืม
แต่เขาจะเป็นต่อหน้าและลับหลังก็ต่อเมื่อเขารู้สึกเข้าใจมันจริงๆ
นะฮะสำคัญตรงนี้วันนี้ขอบคุณมีหนึ่งนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับต้องขอบคุณครูนาด้วยนะครับวันนี้ได้หลายแง่มุมเลยขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จะปล่อยให้ทางคุณปู่คุณย่าเขา เลี้ยงดูแลในแบบของเขาไปแล้วก็จะมาปรับในส่วนของที่เป็นข้อเท็จจริงให้กับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแทนที่จะไปโฟกัสว่าเขาแบบเอ๊ะทำไมเลี้ยงตามใจอันนั้นเป็นข้อที่น่าจะต้องไปปรับและน่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ที่สุดค่ะ